สวัสดีค่ะ ในคลิปนี้นะคะเราก็มาชี้เป้า บ้านนะคะ บ้านโฉนดครุฑแดงค่ะทุกท่านบนพื้นที่กว้างๆเลยนะคะ เนื้อที่ หนึ่งร้อยหกสิบสอง ตารางวา สี่ ห้องนอน สาม ห้องออฟฟิศ สาม ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องรับแขก หนึ่ง ห้องครัวใหญ่ หนึ่ง ห้องเก็บของ สอง ที่จอดรถ และ หนึ่ง บ้านของน้องหมานะคะทุกท่าน อยู่ในถนนเทศบาล สี่ ซอย สี่ ทับกวาง แก่งคอย จังหวัดสระบุรีค่ะ เลี้ยวเข้าซอยประมาณ สามร้อยถึงสี่ร้อย เมตรเท่านั้นนะคะ บ้านจะอยู่ขวามือของท่าน รั้วสีฟ้ามีป้ายประกาศขายบ้านด้วยนะคะ ห่างจากหมวกเหล็ก ยี่สิบ นาที ห่างจากไปรษณีย์ใช้ระยะเวลาเดินทาง ห้า นาทีเท่านั้นค่ะทุกท่าน อยู่ใกล้เซเว่น บิ๊กซี ซีเจ โลตัสเอ็กเพรสนะคะ ใช้ระยะเวลาเดินทาง ห้า นาทีค่ะ ห่างจากอำเภอแก่งคอยใช้ระยะเวลาเดินทางประมาณ สิบห้า นาทีนะคะ ใช้ระยะเวลาเดินทางไปโรบินสันสระบุรี สิบแปด นาที ใช้ระยะเวลาเดินทางไปโลตัสสระบุรี ยี่สิบ นาทีค่ะ ใช้ระยะเวลาเดินทางไปโรงพยาบาลแก่งคอย สิบห้า นาทีเท่านั้นนะคะทุกท่าน เดินทางไปโรงพยาบาลเกษมราษฎร์มิตรภาพ สิบห้าถึงยี่สิบ นาที เดินทางไปโรงพยาบาลสระบุรี ยี่สิบ นาทีนะคะ บ้านพร้อมเข้าพักอาศัยเลยนะคะทุกท่าน เนื้อที่ หนึ่งร้อยหกสิบสอง ตารางวา ราคา สองจุดเจ็ด ล้านบาทเท่านั้นค่ะ ท่านใดสนใจบ้านพร้อมที่ดินในคลิปนี้นะคะ สามารถติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม นัดชมสถานที่จริงได้นะคะ ติดต่อสายตรงไปตามเบอร์โทรในคลิปเลยค่ะทุกท่าน สำหรับคลิปนี้ทางเราขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ